แม่ด้านหน้าอยากฟังเพลงเพราะๆกับโฟกซองของพี่ศักดิ์พี่ปาล์มด้านหลังพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นคุณนิว ห้างนิวมอลล์ของเราได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมกำลังแอบส่องดูเอ๊ะคุณนิวออกมาหรือยัง เลยคุณเป็นผมนะคุณนิวไม่ออกมาเนี่ยอยากเจอคุณนิวหรือยัง ดีสักครู่ใจรอคุณนิวกำลังเตรียมตัวที่จะออกมามอบรางวัลแน่นอนนะครับหลังจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณฟาร์มจาก The Voice เองนะครับหรือว่าจะเป็นการโชว์พิเศษพิเศษนะครับเป็นเรียกว่าในวอลเองนะครับผมรวมถึงมีนี่เลยนะครับที่บริษัทของเราคุณซีรีสุวัฒน์มาร่วมเดินด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีโชว์สนุกนะครับมากมายนะครับเอาเป็นว่ารอนิวมอลล์มีสโลแกนของร้านว่าอะไร ผมเคยพูดไปแล้วนะฮะห้างนิวมอลล์มีสโลแกนของร้านว่าอะไรสโลแกนของร้านน่ะ เนี่ยอันนี้มันจะเป็นอะไรเพื่อในใจอะไรสักอย่าง ใครตอบได้ขึ้นมารับไปเลยครับ หมอนรองนะมาปรบมือให้หน่อยสาวน้อยผู้หน้าของเราแนะนำตัวชื่ออะไรครับ ฟ้ามาจากไหนเอ่ย มาจากเทคนิคสกลนครนี่เองช็อปสวยมากสีเขียวนะ นิวมอลล์ของเรานะครับมีสโลแกนว่า